คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณนกแก้วสุขพอดีและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาได้กุศลศรัทธาของคุณนกแก้วสุขพอดีและครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณนกแก้วสุขพอดีและครอบครัวทุกคน จงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณกาญจนาบุญเจริญพงศ์ศรัทธาของคุณอวิเกียรติพิมพารัตนโชติร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟัง ติดตามรับฟังธัมมะบรรยาย ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
สารพัดที่ผลของกรรมจะให้ผลหลังจากเกิด ซึ่งเรียกกันว่า อกุศลในปวัตติ นั่นคือสัตว์ในอบายภูมิ ไม่ว่าจะเป็นนรกเปรตอสุรกายหรือเดรัจฉานก็ตาม ล้วนได้รับความทุกข์ ทั้งในปฏิสนธิและในปวัตติ แต่สัตว์บางประเภท อกุศลนำปฏิสนธิ แต่กุศลให้ผลในปวัตติ อย่างพญานาค ท่านนาคเดรัจฉานเนี่ยปฏิสนธิด้วยอำนาจของอกุศล แต่หลังจากปฏิสนธิแล้วมีกุศลให้ผลในปวัตติ แปลงตัวได้ แปลงเป็นมนุษย์ก็ได้ เป็นเทวดาไปเฝ้าท้าวสักกะเทวราชก็ได้ เหาะเหินเดินอากาศได้ นะแล้วก็แปลงมาเป็นมนุษย์ก็ได้ มีอายุยืนยิ่งกว่ามนุษย์ มีความดีกว่ามนุษย์หลายๆอย่างเสียอย่างเดียว มีอกุศลนำปฏิสนธิ ส่วนปวัตติยิ่งกว่ากุศลของมนุษย์ มนุษย์บางคนเนี่ย กุศลให้ผลปฏิสนธิ แต่ปวัตติแย่เลย สู้พญานาคไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นในส่วนของการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย มีวิปากะคือวิบากเป็นปัจจัย ในแง่ของกุศล วิบากนำปฏิสนธิให้เกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้าง เป็นพรหมบ้างเป็นอรูปพรหมบ้างตามกำลังของกุศลที่ได้ทำไว้ ทำกุศลไว้อย่างไรก็มีวิบากรองรับ ฉะนั้นที่เราทำบุญกันทุกวันเนี่ย เราไม่รู้ว่ามีวิบากรองรับเราจึงประมาท ว่าทำบุญมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วไม่เห็นมันเห็นจะได้อะไรขึ้นมา หมดเงินไปก็เยอะเสียเวลาไปก็เยอะ เสียข้าวเสียของเสียข้าวสุกขนมสดไปก็เยอะ ไม่เห็นจะได้อะไรขึ้นมา ที่จริงมันได้ แต่ว่าเรายังขาดความรู้ขาดความเข้าใจ ว่าผลบุญในกามกุศลเนี่ยต้องรอเวลา ซึ่งแตกต่างกันกับผลบุญในมหคตกุศล ผลบุญในมหคตกุศลนี่ไม่ต้องรอเวลา นะแต่ผลบุญในกามกุศลนี่ต้องรอเวลาชาตินี้ไม่ได้ก็ได้ชาติหน้า ชาติหน้าไม่ได้ก็ในชาติที่สามชาติที่สี่ชาติเรื่อยๆไปต้องได้ไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งแน่นอนเลยนี่ไง มันเสียตรงนี้ แต่ต้องได้รับผลให้เข้าใจแต่จะให้ผลทันตาจริงๆเนี่ยต้องมีเหตุปัจจัยอื่นเข้ามาช่วย เช่นเราทำบุญกับพระที่ออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆ ก็จะได้รับผลของบุญภายใน7 วัน เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะได้ผลบุญภายใน7 วันนี่ หาจังเลยนะ หาพระที่ออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆไปทำบุญกันพอข่าวเขาบอกว่าพระองค์นั้นจะออกจากนิโรธสมาบัติและเฮโลไปเชีย แน่นวัดแน่นศาลาแน่นสนามหลวง <laughs> แน่นไปหมดเลย ไม่รู้ว่านิโรธสมาบัติมันคืออะไร นะขึ้นเครื่องบินไปก็เอานะในป่าในดงลึกแค่ไหนก็ไป ดีไปดีไปแล้วรถคว่ำกวางทางไม่ได้ใส่บาตรพระออกจากนิโรธหรอก และก็ไม่รู้ว่านิโรธมันคืออะไร พระออกจากนิโรธสมาบัติ เป็นยังไงก็ไม่รู้ เข้านิโรธสมาบัติเป็นยังไงก็ไม่รู้และก็ไม่มีอะไรเป็นเครื่องตัดสินว่าพระนี่ออกจากนิโรธสมาบัตินี่แน่นอนไปกันจังเลยนะแต่ก่อนนะ หลังจากเกิดรายการพระอภิธรรมทางอากาศแล้วเนี่ย เงียบ ไม่มีเลยนะเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีจริงๆนะฮะ ทำไมถึงว่าไม่มีจริงๆ เพราะผมเนี่ยบอกว่า ผู้ที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้เนี่ย จะต้องเป็นพระอนาคามี แล้วก็ได้ รูปฌานอรูปฌานเรียกว่าได้สมาบัติ9เป็นพระอนาคามีบุคคลด้วย ได้สมาบัติ9ด้วย จึงจะเข้าสมาบัติได้ ฉะนั้นใครล่ะที่เป็นพระอริยบุคคลระดับพระอนาคามีบุคคล ใครเล่าที่ได้รูปฌานอรูปฌาน นะถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้พระอนาคามีไม่ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลระดับพระอนาคามี แล้วก็ไม่ได้สำเร็จถึงรูปฌานอรูปฌานเข้าสมาบัติไม่ได้ เอาละไหนๆใครจะเข้าสมาบัติมันมีบทพิสูจน์ เพราะผู้ที่เข้าสมาบัติแล้วเนี่ยยังไม่ออกจากสมาบัติเนี่ยนะ ตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ จะเอาฟืนมาก่อเอาไฟมาติดจุดก็ทั้งฟืนละลายไปหมดแล้ว ยังเหลือขี้เถ้าคลุมอยู่พอเขี่ยขี้เถ้าออกจีวรก็ไม่ไหม้ นั่งอยู่อย่างนั้นเนี่ย ไม่ไหม้แล้วครับ นั่งอยู่อย่างนั้นนะจะรถเอาฉุดมาช่างมาดึงก็ไม่มีเคลื่อนที่แม้ดึงจีวรมาปุ๊บละมือปุ๊บจีวรก็กลับไปอยู่ที่เก่า ไม่มีทำอะไรเคลื่อนจากที่ได้นี่คืออำนาจของสมาบัติขออภัยอันนี้คือนิอำนาจของนิโรธสมาบัติเนี่ยปกครองอยู่ เพราะฉะนั้น ใครจะได้ใส่บาตรที่พระออกจากนิโรธสมาบัติเนี่ย ถ้าเป็นนิโรธสมาบัติที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้แล้วก็ ใครได้ใส่บาตรนะได้ผลภายใน7 วันจริงๆนะ ปรารถนาเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็ได้เป็นภายใน7 วัน ปรารถนาจะเป็นพระมเหสีก็ได้เป็นมเหสีทั้ง7 วัน ภายใน7 วัน ตอนนี้เราก็อยากจะได้ใช่ไหมเนาะ มันก็มีอ่ะ ทุกอย่างในโลกนี้จำไปเลยครับมีของแท้ก็ต้องมีของปลอม ดังนั้นพระที่เข้านิโรธสมาบัติได้ มีอยู่จริงๆ แต่ที่ทำได้ต้องสำเร็จเป็นพระอนาคามีบุคคล แล้วก็ได้สมาบัติ9จึงจะเข้านิโรธสมาบัติได้นั่นคือของแท้ และของแท้เนี่ยพิสูจน์ได้เลย ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เอาไฟมาเผาก็ไม่ไหม้ เอาช้างมาฉุดเอา10 ล้อมาลากกี่คันก็ไม่ขยับเขยื้อนไม่เคลื่อนที่ เอาฟืนมาก่อไฟสมหมดฟืนแล้วเหลือที่ขี้เถ้าคลุมอยู่แกะขี้เถ้าออกมาแล้วก็จีวรก็ยังอยู่ยังเก่าไม่ไหม้ นั่นของแท้ แล้วเราจะพิสูจน์ว่าเราจะไปใส่บาตรที่พระออกจากนิโรธแท้หรือไม่แท้นี่ นายกมือไหว้ท่านไปก่อนขอเอาไฟแช็กไปหน่อยนึง ไหนลองจุดจีวรนี่นะ ถ้าลงจีวรมันไหม้วืบขึ้นมาแล้วก็ไม่แท้ ใช่ไหม เนี่ยชัดเจนเลย แหมแต่ก็นั่นมาเนี่ยไม่มีใครออกจากนิโรธสมาบัติอีกเลยเพราะกลัวเจอ ไม่ใช่เจอของจริงนะเจอคนจริง เอาให้ลงดูก่อนกันแล้วใช่ไหมเล่า ลองเอาไปเช็คไปเลยถึงก็ ไหว้ซะก่อนเผื่อเจอนิโรธจริงจะได้ไม่เป็นอะไรไม่เกิดโทษเกิดบาปใช่ไหมล่ะ ลองจุดเลย หรือจะให้แรงกว่านั้นก่อนน้ำมันเบนซินราดเลย ทดลองดู ถ้าลองจุดไม่ไหม้แล้วก็แหมไม่ต้องมาถึงไฟจุดแล้วครับ นะไหวถ้าดึงจีวรน่ะดึงจีวรกลับมาเดี๋ยวหลุดมาปุ๊บแล้วมันกลับไปเข้ายังเก่าหรือเปล่า ถ้าดึงมาแล้วมันยังกองขยะอยู่กับที่แล้วก็ ไม่ใช่พระออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว ไม่ใช่พระที่เข้านิโรธสมาบัติแล้ว แต่ก็นั่นมาไม่มีจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้พระออกจากนิโรธสมาบัติไม่มีเลยแต่ก่อนนี่ได้ยินบ่อยจริงๆนะที่โน่นมีที่นี่มีก็ปูนั่งรถนั่งเรือไปกัน นะพอมีรายการอภิธรรมทางการมีรายการ เปิดใจใส่ธรรมเท่านั้นเนี่ยเงียบเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีจริงๆนั่นก็คือว่า มีของจริงเปิดเผยนะ เปิดเผยให้เราได้รู้ว่าของจริงเป็นไงหวีน้ำร้อนหน่อยเนาะ อ้าว ในเรื่องของ วิบากปัจจัย นะฮะ วิบากเป็นปัจจัย ก็คือผลกรรมเนี่ยเป็นปัจจัย เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็เพราะมีกุศลวิบากเป็นปัจจัย นะสัตว์ทั้งหลาย ก็เพราะมีอกุศลวิบากเป็นปัจจัย วิบากเนี่ยให้ผลในปฏิสนธิ กับให้ผลในปวัตติ ฉะนั้นเราไม่รู้เรื่องกฎแห่งกรรม เราก็เลยเข้าใจผิดเยอะ เช่นเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วทำไมต้องลำบาก ทำไมต้องตกยากทำไมต้องประสบอุบัติเหตุทำไมจะต้องประสบความวิบัติความย่อยยับ ต่างๆเหล่านี้เป็นกุศลนำเกิดให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ แต่ปวัตติคือหลังจากเกิดแล้วเนี่ยมีอกุศลให้ผล ทำกรรมไว้อย่างไร ก็ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้น นะ ทำอกุศลกรรม นะ อกุศลกรรมก็ให้ผล ฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยกุศลนำเกิดไอ้ที่เราต้องทุกข์ยากลำบากวิบัติขัดสน หรือว่าทำอะไรก็ไม่ค่อยจะ ทำมาไม่ค้าขึ้นนะ มีแต่ค้าลงนะ ทำอะไรมันก็ไม่ได้ดีได้ดีแถมยังประสบกับวิบัติ อย่างก็เมื่อ2 วันนี้ใช่ไหม รถแหกโค้ง ที่ไปวัดวังวิเวการามนะ เขาส่งข่าวมานะแหกโค้ง เขาสอยดาวใช่ไหม นั่นก็ตาย9เจ็บป่วย30ลองนึกดูก็แล้วกัน นะทำไมจะต้องเป็นอย่างนั้นเราเรียนธรรมะอยู่เนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ช่วยให้เราไม่ต้องตกใจ ช่วยให้เราไม่ต้องเสียใจ ช่วยให้เรามีปัญญารู้เท่าทันความเป็นจริงของบุคคลเหล่านั้น ภาพออกมาเนี่ยก็คือรถแหกโค้ง เราก็บอกคนขับรถประมาท นะ ถึงจะมาประมาทไม่ประมาทถ้ากรรมตามทันวันไหน ก็ได้รับผลวันนั้น กรรมตามทันเวลาไหน ก็ให้ผลในเวลานั้น กรรมตามทันตรงไหน ก็ให้ผลตรงนั้น นี่คือความรู้ที่เราได้เรียนได้ศึกษาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยก็ทำให้เราสบายใจได้ คนเราเนี่ยมันถึงเวลาเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็ต้องได้รับผลของกรรมครับ แต่เพราะเขาเหล่านั้นทำกรรมมาร่วมกัน อยู่ที่ไหนก็ต้องได้รับผลกรรมร่วมกัน กรรมที่เราทำเนี่ยบางอย่างทำคนเดียว บางอย่างทำหลายคน แต่ถ้าทำหลายคนเนี่ยกรรมก็ส่งผลไปเกิดที่โน่นที่นี่ถึงคราวผลของกรรมจะให้เนี่ยต้องเดินทางร่วมกัน ต้องมารับผลของกรรมร่วมกันในโอกาสเดียวกันเวลาเดียวกันสถานที่เดียวกันด้วย นะเพราะฉะนั้น เราจะไปรู้เรื่องเกิดมีกองโจรอยู่50 คนเนี่ย ไปดัก ทำให้รถเขาแฉลบเพื่อให้รถเขาคว่ำแล้วก็จะได้กอบโกยทรัพย์สมบัติเข้ามาได้สมบัติเข้ามาแล้วก็มาแบ่งกัน40 คน50 คนอย่างเงี้ย ตายไปแล้วก็ไปเกิดตกนรกคนละทิศคนละทาง หมดผลของบาปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายหมดผลบาปเหล่านั้นแล้วก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ พอมาเกิดเป็นมนุษย์อ้าว อยู่คนละทิศคนละทาง แต่ถึงคราวกรรมยังต้องให้ผลต่อ ก็ต้องมานั่งรถลำคันเดียวกัน แล้วก็ไปไหนไปที่ตนเองที่เคยทำบาปร่วมกันไว้นั่นแหละ มหาโมคคัลลานะเนี่ย ทำบาปทุบพ่อทุบแม่ ตายตรงไหน ตัวเองก็จะเกิดกี่ชาติกี่ชาติเนี่ยต้องมาโดนทุบที่ตรงนั้นเนี่ย แม้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว น่าจะพ้นจากผลบาปผลกรรมแล้วมีฤทธิ์มากน่าจะใช้ฤทธิ์เหาะหนี แต่กำลังของฤทธิ์ จะสู้กำลังของกรรมไม่ได้ มหาโมคคัลลานะเหาะหนีตั้งหลายครั้ง นะมาครั้งสุดท้ายนี่มาพิจารณาถึงวิบากผลของกรรมว่าอ๋อ ไม่ห่อ ใช้ครับ นะใช้ซะ นั่นก็คือเข้าสมาบัติให้เขาทุบซะให้เละให้ละเอียด พอเละละเอียดแล้ว ทิ้งพ่อทิ้งแม่ไว้ตรงไหนในอดีตชาติ ไอ้กองโจรมันก็ไปโยนทิ้งไว้ตรงนั้นเนี่ย นะ ฉะนั้นอารัมมณปัจจัย อารมณ์ในทางบาปทางอกุศล เคยทำไว้ตรงไหน เวลาถึงคราวกรรมให้ผลเนี่ย อารมณ์ที่เคยทำบาปทางกุศลมันก็ไปดลใจไอ้คนทำบาป ต้องเอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นต้องไปทุบตรงนั้นต้องไปฆ่ากันตรงนั้นที่อื่นมันก็ทำไม่ได้ ฉันได้ก็ดีนะฮะ เราเรียนธรรมะมาแล้วเนี่ยเราได้รู้ได้เข้าใจ มันก็เอาความรู้ความเข้าใจเนี่ยไปตัดสินความเป็นไปของมนุษย์ความเป็นไปของสัตว์ทั้งหลายได้ แทนที่เราจะต้องเสียใจทุกข์ใจเราก็ได้แค่สังเวช สลดใจว่า ทำกรรมไว้อย่างไร กรรมทำกรรมไว้ที่ไหน นะก็ต้องได้รับผลของกรรมที่นั้น ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้น เรามีความเข้าใจอย่างเงี้ยตัดสินปุ๊บเราก็ไม่ประมาท เราก็ไม่ประมาทสามารถเอาอารมณ์ของกรรมเขาเรียกว่าวิบากปัจจัยเนี่ย มาทำให้เกิดกุศลได้นะครับ วิบากเป็นปัจจัยให้เกิดกุศลก็ได้ วิบากเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลก็ได้นี่ผมพูดรวมนะฮะ เพราะฉะนั้นเราเห็น อกุศลวิบากก็ทำอกุศลวิบาก ให้เกิดธรรมสังเวชสลดใจ ธรรมสังเวชสลดใจเนี่ยคือกุศลนะฮะ ปัญญามันเกิด ใครทำกรรมไว้อย่างไรก็ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้น นะแทนที่จะดีตบมือดีใจว่ามันตายแท้ได้ก็ดีไม่ใช่ ธรรมสังเวชสลดใจเนี่ยกายสงบวาจาสงบจิตมีปัญญารู้ความเป็นจริงก็สลดใจในความเป็นไปของชีวิตหลงแต่ทำบาปเมื่อผลบาปให้ผลก็ต้องมีผลปรากฏเป็นอย่างนี้แหละ นั่นคือธรรมสังเวชสลดใจ ฉะนั้นเราไปงานศพ ไปงานศพงานที่มีการสูญเสียชีวิตเกิดขึ้นเนี่ย ผู้มีปัญญาเนี่ยสามารถที่จะใช้อารมณ์ตรงเนี้ย มาทำให้เกิดกุศลได้นะครับ วิบากเป็นปัจจัยให้เกิดกุศลก็ได้ วิบากเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลก็ได้นี่ผมพูดรวมนะฮะ เพราะฉะนั้นเราเห็น อกุศลวิบากก็ทำอกุศลวิบาก ให้เกิดธรรมสังเวชสลดใจ ธรรมสังเวชสลดใจเนี่ยคือกุศลนะฮะ ปัญญามันเกิด ใครทำกรรมไว้อย่างไรก็ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้น นะแทนที่จะดีตบมือดีใจว่ามันตายแท้ได้ก็ดีไม่ใช่ ธรรมะสังเวชสลดใจเนี่ยกายสงบวาจาสงบจิตมีปัญญารู้ความเป็นจริงก็สลดใจในความเป็นไปของชีวิตหลงแต่ทำบาปเมื่อผลบาปให้ผลก็ต้องมีผลปรากฏเป็นอย่างนี้แหละ นั่นคือธรรมสังเวชสลดใจ ฉะนั้นเราไปงานศพ ไปงานศพงานที่มีการสูญเสียชีวิตเกิดขึ้นเนี่ย ผู้มีปัญญาเนี่ยสามารถที่จะใช้อารมณ์ตรงเนี้ย ให้เกิดธรรมสังเวชสลดใจผมจึงบอกกับทางหลายบ่อยนะ ไปวางดอกไม้จันทร์เนี่ย ถ้าเป็นเพื่อนเป็นฝูงก็คือว่า เรามึงไปก่อนเดี๋ยวกูตามมึงไป เนี่ยพูดกันแบบติดตลกนะ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยจะเป็นใครก็ตาม น้อมกายของเราว่าเราก็ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกัน แค่นี้นะครับ ได้บุญได้กุศลอันยิ่งใหญ่ แม้เราก็ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกันล่วงอย่างนี้ไปไม่ได้ แค่นี้ก็ได้ธรรมสังเวชสลดใจจากการวางดอกไม้จันทร์แล้ว นะไม่ต้องไปจุติจุตังปรมังจุติแปลว่าอะไรกูก็ไม่รู้ละเขาว่าตามเขาก็ว่าตามเขาแหละนะมันไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกใช่ไหม งั้นก็เอาคำไทยๆอ่ะความรู้สึกมันตรงๆกับความเป็นจริงเนี่ยนะ แม้เราก็ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกัน ไม่ล่วงพ้นเป็นอย่างนี้ไปได้ เท่านั้นแหละครับประเสริฐเลิศที่สุดนะ ฉะนั้นเราไปเผาศพไปงานศพไปเพื่อให้เกียรติเนี่ยนั่นคือสังคมเขานิยมเข้าใจกันอย่างนั้น แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเมื่อมีการตายเกิดขึ้นเขาก็ชวนพวกเรา ไปทำให้เกิดสังเวชสลดใจให้เกิดบุญเกิดสติเกิดปัญญากัน แต่บางคนไม่เข้าใจเอาแล้วว่าพกแม่โขงไปด้วย <laughs> พระสวดกูลิน <laughs> เล่นกันอย่างนี้เลยนะฮะ แย่เลยนะครับแทนที่จะได้บุญจากงานที่จะทำให้เกิดความสังเวชสลดใจมันก็กลายเป็นว่าไปทำบาปให้เกิดขึ้น นะ เอาเป็นว่า วิปากปัจจัยคือผลของบาปเนี่ยมี และผลของบาปก็ให้ผลปฏิสนธิ นะในทุกขติในอบาย นะและก็วิปากปัจจัยในส่วนของกุศลก็มี ให้ปฏิสนธินะ เกิดในกามสุคติหรือว่าในสุคติได้ด้วย ส่วนมีความสุขมีความทุกข์ของคนเราและสัตว์ทั้งหลายเนี่ย มันหลังจากเกิด สัตว์บางประเภทเกิดแล้ว ก็มีความสุข มีคนเลี้ยงมีคนอุปถัมภ์ให้อยู่ดีกินดี เช็ด ขี้เช็ดเยี่ยวให้ด้วย <laughs> นะตัดเสื้อตัดผ้าให้นุ่งให้ห่มไปไหนขับรถพาไป นั่งรถติดไปด้วย นะ ดูทองแดงก็แล้วกันนะครับ หรือดูประธานาธิบดีเนี่ยไปไหนก็ต้องแหมต้องจูงไปด้วยกันเชียว ก็แล้วแต่ค่านิยม ของแต่ละคนแต่ว่ามันก็เป็นบุญของสัตว์ นั่นคือกุศลให้ผลในปวัติคือหลังจากเกิด คนเราก็มีกุศลนำเกิด นะกุศลวิปากปัจจัย ผลของกุศลนำเกิดก็ได้เกิดเป็นมนุษย์ คนบางคนตั้งแต่เกิดมาแม้แต่สมอยาทายาดมก็ไม่มีสบายตลอด นั่นคือกุศลนำเกิดและกุศลอุปถัมภ์ นะผลกุศลนำเกิดและผลของกุศลอุปถัมภ์ คนบางคนเกิดมาแล้ว3 วันดี4 วันไข้โรคนั้นหายโรคนี้มาใหม่ รักษากันไม่หวาดไม่ไหวก็เพราะว่ากุศลนำเกิด แต่อกุศลให้ผลหลังจะเกิด ที่เราต้องทุกข์ยากลำบากวิบัติประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นอกุศลให้ผลหลังจากเกิดทั้งนั้นนะครับ ฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทำกรรมไว้อย่างไร ได้รับผลอย่างนั้นเป็นคำกลางนะฮะ ทำกรรมไว้อย่างไรได้รับผลของกรรมอย่างนั้น นะ ยาทิสังวปเตพีชัง ตาทิสังละพเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกังผมเคยเสนอให้ทุกท่าน เอาไปสวดกันไว้เสมอ นะแล้วก็เอาไว้พิจารณาไว้เสมอ เมื่อประสบ นะกับอารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางไหนก็ตามให้คิดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณนกแก้วสุขพอดีและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณนกแก้วสุขพอดีและครอบครัวมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณกาญจนาบุญเจริญพงศ์ศรัทธาของคุณอวิเกียรติพิมพารัตนโชติร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณนกแก้วสุขพอดีและครอบครัวทุกคนและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญห อะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ หมั่นศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์